ผู้มีบุญทุกคน
ท่านบอกว่าคนมีใจ ทำอะไรก็ผาสุกทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ หมายถึงคนที่เขามีใจให้ หมายถึงคนที่หมายถึงเรามีใจให้เขา ทั้งสองอย่างนี้เมื่อบวกกันแล้วทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ มธุรวาท โดยการนำของคุณป้าเกษมสุขภมรสถิต หรือศูนย์พุทธศึกษามธุรวาท ป้าใส คนที่รักป้าใส ชอบในโครงการของป้าใส ปฏิบัติธรรมกับป้าใส ฝึกหัดดัดตนกับป้าใส จำนวนถึง200คน ทุกคนนั้น ผ่านชีวิต และประสบการณ์ชีวิตการศึกษา ล้วนสมบูรณ์ด้วยกันทั้งสิ้น แต่อยู่กับป้าตั้งแต่เด็ก ฝึกนั่งสมาธิ ฝึก เช็ดโต๊ะเช็ดเก้าอี้ทั้งข้างนอกข้างใน ฝึกเช็ดจาน ทั้งข้างนอกทั้งข้างในเช็ดช้อนสะอาด ฝึกเรื่องความสะอาดก่อน บ้านต้องสะอาดถูบ้านสะอาด โต๊ะเก้าอี้ไม่มีขี้ฝุ่น วางของเป็นระเบียบ ป้าสั่งเอาไว้วางของให้เป็นระเบียบนะ ดูง่าย ใช้สบาย หายก็รู้ นอกจากนี้แล้ว มีวินัยในการทำ สำคัญที่สุดก็คือว่า ทุกคนในบ้านสุภาพ อย่าโกรธกันอย่าเกลียดกันรักกัน รักด้วยใจ กลายเป็นสิ่งที่หายากที่สุด ทุกคนในมธุรบาท ไม่ว่าจะเป็นคุณลวิรพงษ์สวนศิลพงษ์ เจ้าของเครื่องกาแฟ มินิเมก ครอบครัววานิชยากุลานนท์ คบกันด้วยใจผูกกันด้วยใจรักกันด้วยใจใจถึงใจ ทุกข์รู้สุขรู้สบายรู้ ลำบากรู้ เมื่อรู้แล้ว ให้ถูกการถูกเวลาถูกใจ มันก่อประโยชน์ให้อย่างยิ่งใหญ่ไพศาลเลย เพราะฉะนั้นขอทุกท่านทุกคนในเวลาที่เขาทุกข์ ในเวลาที่เขาต้องการ ในเวลาที่เขาไม่มี ให้สิ่งที่เขาขาดมันจะมีค่ามากเลย คนหิวน้ำ เมื่อได้น้ำมาสักขวดโอ้ เหมือนสวรรค์ คนหิวข้าว ได้ข้าวแกงสักถ้วยสักจานโอ้สุดยอด แต่ถ้าหากคนหิวข้าวคุณอิ่มแล้วเนี่ย ไม่มีความหมาย คุณกินน้ำอย่างมากมายกายกองเขามาให้น้ำสักถ้วยก็ไม่มีความหมาย ทั้งหมดทั้งมวลนี้ เกิดจากการ มองคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็น ป้าให้สังเกตเขาต้องการยังไง ปรารถนาอย่างไร ไล่ถูกเขา ให้ได้ ตามที่เขาอยากได้ มันเป็นความอลังการของชีวิต ลูกหลานป้าใส ครอบครัวมธุรวาส ใส่รองเท้าเป็น ใส่ถุงเท้าเป็น ดูแลตัวเองเป็น พับลุถุงเท้าเป็น พับที่นอนได้ วางของต่างๆได้ดี ถามว่าเกิดจากอะไร เกิดจากการฝึกการหัดการสอน ป้าสอนตั้งแต่เล็ก และทุกคนต้องรักในบุญ เปลี่ยนกันไปทำบุญที่มธุรวาสตลอด วันนี้3 วันนี้ใครที่ว่าง ก็มีหน้าที่ไปทำบุญ ไปทำอาหารต่างๆง่ายๆพระท่านอยู่ 5-6 รูปก็อยู่อย่างสบายไม่ลำบาก จัด อารามวัดให้เป็นอาราม มธุรวาสสวยงามเป็นที่สุด ปีนี้มีพระจำพรรษาถึง 6-7 รูป น่าอนุโมทนาน่าสาธุการเป็นอย่างยิ่ง นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ขอความใสของใจ ของกลุ่มมธุรวาสใจใส ใจสบายใจเบิกบาน จงเป็นบุญกับผู้ที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นอกจากนี้แล้วญาติโยมผู้ต้องการบุญ ก็ได้รับบุญไปด้วย สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังสมหวังดังคิดนะ